เฮ้ยวีว่า
หืม
นี่มันตีนี่มันตีห้าแล้วเด้ เตรียมของ
ตีห้าเหรอ
เตรียมของที่จะไปอื้อ เตรียมเตรียมเตรียมของที่จะไป ทำงานหรือยังแล้วมีพวก อะไรที่ว่าพี่ซาร่าเขาให้เตรียมไปเตรียมเตรียมครบหรือยังเหรอ
ครบแล้วจ้ะพี่เตรียมครบแล้วอยู่ในย่ามเนี้ย
โอเคโอเคทั้งนั้นเราไปเถอะเดี๋ยวจะไม่มี เอ่อที่ให้วางเพราะว่าพี่ซาร่าเคยบอกเอาไว้อยู่บอกว่าบางที เอ่อลูกค้าเข้าเยอะบางทีของมันขาดเหลือเนี่ยบางทีขนมาทีเป็นรถเลยนะ แทบไม่มีที่วางเนี่ย ที่เราเตรียมไปอ่ะ
จ้ะพี่งั้นก็รีบไปกันเถอะ
ป้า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  เฮ้ย เอา ทำไม ร้านก็เปิดแล้วแต่ว่าเข้าไป ไม่เห็นพี่ซาร่า ออกมาเลยเพราะทุกทีถ้าเข้าไปทีไรก็จะเจอพี่ซาร่าเปิดประตู เอาไว้แล้วแกก็ไปทำธุระอะไรส่วนตัวนั่นน่ะดิเคาะประตูเรียกดีกว่า
แกไม่สบายหรือเปล่าพี่
พี่ซาร่า พี่ซาร่า
เอออยู่ในห้องน้ำอยู่
เอาเหรอนึกว่ายังไม่ตื่น
ตื่นแล้วแต่อยู่ในห้องน้
โอเคค่ะ
พี่ซาร่าทำอะไรอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ำกำลังล้างหน้าอยู่
เอา เพิ่นกระซิบว่า
เดี๋ยวออก
อ๋อ
ขี่บ่
ไปเดี๋ยวออกไป
ล้างหน้านึกว่านึกว่าจุดจุดจุดนะสิ
เพิ่นเพิ่น เอ่อ เอ่อวีว่าเขาคงจะทำทุกอย่างอะละมั้งอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันขี้เยี่ยว
<laughs>
จะทำอะไรก็ทำกันก่อนได้เลยไม่ต้องรอพี่
โอเคจ้ะไป
งั้นเราไปจัดของกันเถอะพี่ลีลาวดี
ซาร่าถ้างั้นถ้าถ้างั้นเราเอาขนม เออ ถ้างั้นเราเอาขนมปังไปวางไว้ดีกว่าโอ้ยหนักจังเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวขนมปังเออเอาไปวางไว้ก่อนเพราะว่าลูกค้ายังไม่มาอย่าเพื่อเอาเข้าตู้อบนะ
ก็ใช่ไงเอาเอาขนมปังที่ที่ยังไม่อบนั่นแหละเอาไปจัดให้มันเข้าที่เข้าทางไง
อืม
อ่าเชิญทางนี้ค่ะ รับอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะร้านกาแฟ Amazing ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้าเชิญด้านนี้เลยเลยนะคะร้านกาแฟ Amazing ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่าสวัสดี นี่เป็นเด็กเสิร์ฟใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ชื่อลีลาวดี
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณลี เออพอดีผมชื่อเสียนะครับ
ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
อ๋อ ค่ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกันค่ะ
เออ ว่าแต่ เอ่อ เก็บจากนี่แล้วไปทานข้าวทำอะไรกับผมสักหน่อยนะครับ
โอ้ คงไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าลูกค้าเยอะแยะเลย
อ่า งั้น เออ ไม่เป็นไรครับ เอาไว้หลังก็ได้ งั้นตอนเย็นผมจะมารับคุณไปทานข้าวนะครับ ห้ามปฏิเสธนะ
วีว่าวีว่า
มีอะไรพี่
เฮ้ยไอหมอไอไอหมอนี่มันไอหมอนี่มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะเนี่ย
เออนั่นน่ะสิเป็นคุณแม่
ทำไมมัน เออ
ฉันก็คิดว่าไม่น่าไว้ใจอ่ะ
นั่นน่ะดิทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ พี่บอกว่าลูกค้าเยอะก็ลูกก็ลูกค้าเยอะจริงๆแล้วตอนเย็นมันจะมารับพี่ไปกินข้าวให้ได้เฮ้ยทำไงดีวะ สวยแล้ว
นี้ เดี๋ยวหนูจัดการเอง
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าตอนเย็นนี้จะตาตอนเย็นนี้จะรับพี่สาวฉันไปกินข้าวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
อ๋อพอดีว่าเย็นนี้พี่สาวฉันเขาไม่ว่างนะคะพี่สาวฉันเขาต้องไปงานแต่งของเพื่อนพอดีว่า
และใครให้เธอมาออกตัว
อ้าวนี่คุณฟังฉันก่อนสิคะเย็นนี้พี่สาวของฉันเขาต้องไปงานแต่งของเพื่อนคุณกลับไปก่อนได้เลยนะคะพี่สาวฉันเขาไม่ว่าง
ฉันไม่ได้เธอความเห็นนี่
ทำไมล่ะคะคุณนี่ฉันพูดกับคุณดีๆนะทำไมคุณต้องมาตะคอกใส่ฉันนี่คุณก็แก่คราวพ่อของพี่สาวฉันแล้วนะ
อืม การนี่เด็กเสิร์ฟ จะเอาอะไรกับฉันน่ะ ฉันเป็นเป็นลูกค้าที่ใหญ่ ยังไง คุณลีเขาก็ต้อง เชื่อฟังฉัน ไม่ใช่พวกแกอย่ามาเสีย ถึงแกจะเป็นน้องแต่แกก็ไม่ควรจะทำแบบนี้
ก็ได้ค่ะงั้นวีว่าไปนะ
ว่าไงเหรอวีว่า
เขาหาว่าหนูเสือกเรื่องพี่นะสิ วีว่าไม่ยุ่งด้วยแล้วพี่ไปคุยกันเองแล้วกัน
อ๋อ ได้ พี่ก็พี่ก็พอจะมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่บ้าง เดี๋ยวจัดการเอง ขอบใจนะน้องรัก
จ้ะ
อุ้ยผู้ใดเป่าขยะ ใครเนี่ย
พรทิพย์ค่ะ
โอ้ยหล่น มันล้นแล้วนี่เดี๋ยวไปบอกโรเบิร์ตก่อน
เฮ้ย เมื่อกี้แกทะเลาะกับใครวะเสียงดังมากเลยผู้ชายคนนั้นอ่ะมันจะจีบแกหรือเปล่า
บ้าเหรอเขาไม่ได้มาจีบฉันเขาชื่อพี่เขาชื่อเสือ เขาเป็นรุ่นพ่อของพี่สาวฉันกับฉันได้แล้วมั้งแต่เขาจะมาจีบพี่สาวฉันนะสิแก
อืม น่ากลัวร้ายไม่เบานะเนี่ยเสียงดุยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นน่ะสินี่ขนาดฉันจะไปขัดขวางเขายังหาว่าฉันไปไปเสือกเลยอ่ะแกนี่ฉันเป็นห่วงพี่สาวนะเนี่ย
อืมอย่าให้ฉันได้เจอนะถ้าฉันเจอนะฉันจะเข้าไปชกหน้าให้
เออแล้วว่าแต่แกเถอะมีแฟนหรือยังคะ
อ๋อ ยังอ่ะแล้วก็ไม่คิดจะมีด้วยผู้ชายเดี๋ยวนี้มีแต่อันดังยาก
นั่นสินะผู้ชายเดี๋ยวนี้มักไว้ใจไม่ได้ฉันก็ไม่ชอบดูอย่างอีตาเสือนั่นสิหน้าตาฉันดูแวบแรกฉันก็รู้แล้วว่าหน้าตาเขาไม่น่าไว้ใจ
ๆอืม
อืมพูดกับพี่สาวฉันนะที่เสียงอ่อนหวานเชียวแต่พูดกับฉันนะโอ้โห ดุทั้งหน้าตาดุทั้งน้ำเสียงเลยแก
เราว่านะ เราว่านะแกวีว่าเราว่าอยู่คงความโสดไปด้วยกันดีกว่าแก
เออก็ดีนะแก คนโสดอ่ะจะได้เป็นหลั่นล้าตามสบายจริงไหม เบญจมาศนั่นใครอ่ะ ใครแอบซุ่มอยู่หลังร้านใครน่ะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เอาสีดำมาใส่เอ้ยนี่มันก็หกหมดแล้วว่ะ
นั่นไงเบญจมาศนั่นไง
เราว่านะต้องเป็นแบบ เราว่า
พี่เสือ เออไม่ใช่นายเสือที่ฉันพูดถึงอ่ะ
นี่ไม่เนี่ยเหรอหน้าตาในเสียงบ้าได้ไหม
หน้าตานี่ลุ่มคาวพ่อฉันแล้วได้มั้งมาจีบพี่สาวฉันไม่ตูไม่เจียมกะลาหัวตัวเองเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พวกเธอสองคน เรามีอะไรจะให้ฟังด้วย นั่นเป็นคลิป
ไหนไหน
นี่ไง นี่คือภาพภรรยาของเขา ภรรยาของเขามาร้องไห้กับฉัน
เฮ้ย
บอกว่า ช่วยเตือนน้องเขาด้วย ว่า เขามีภรรยาแล้ว
เฮ้ย นี่แสดงว่าพี่ลีลาวดียังไม่รู้สินะ เบญจมาศเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
เยลียังไม่รู้แต่ถ้าแต่ถ้าพี่บอกอะไรไป เดี๋ยวนางก็จะโกรธพี่อีก
ตอนเนี้ยพี่สาวฉันก็รักนายเสือหัวปักหัวปำด้วยสิ ขนาดฉันไปเตือนเออนี่นี่ฉันยังไม่ได้เตือนเลยนะแต่ว่าดูจากลักษณะแล้วเหมือนพี่เสือกับ ลีลาวดีพี่สาวฉันอะเขาจะรักกัน
พี่เองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ แล้วก็มีภาพงานแต่งงานของเขาด้วย
อ้าวมาและจ้า สาวๆ คุยอะไรกันอยู่จ๊ะ
อ๋อไม่มีอะไรจ้ะพี่คือพี่เสือเขามี มี
ลี
มี
อะไร
ลี
บอกพี่มาสิว่ามีอะไร
คือ ถ้าหนูบอกแล้วพี่จะว่าอะไรหนูไหมอ่ะ
เอาก็บอกมาก่อนสิ
เบญจมาศบอกดิ
ห่วย สองคนนี่มันจังใดวะ
โอ้มาจาก
คือความใจดีนะพี่เสือเขามีลูกมีเมียแล้วนะพี่ลีลาวดี
นึกว่าเรื่องอะไร
ลี ฟังแล้วนะ
ก็ไม่เห็นจะ ก็ไม่เห็นจะแปลกนี่อ่ะ พี่พูดมาเลยค่ะพี่ซาร่า
ฟังคลิปที่พี่จะเปิดแบบนี้นะ ฟังให้ดี
เฮ้ยพี่เสือมา
นี่แหละคือคลิปที่ภรรยาของเขา มาร้องไห้ให้พี่ฟัง แล้วให้ฝากแล้วให้พี่น่ะ แล้วให้ฝากพี่ไปเตือนเอง ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะมีภรรยาแล้ว
พี่ซาร่า ลีน่ะก็พอจะรู้ข้อมูลมาบ้าง เพราะอย่างนี้ไง ลีถึงได้ไม่ไปกินข้าวกับเขา ก็รู้มาบ้างอยู่เหมือนกันก็พยายามชวนอยู่แชทหาทุกวันทักหาทุกวันบางทีก็วิดีโอคอลเหมือนกันแต่ไม่รับ บางทีตีหนึ่งตีสองยังโทรเลย แต่ที่ แต่ที่ พี่ ซาร่ามาบอกอ่ะมันช้าไปแล้วล่ะแต่ไม่เป็นไรขอบคุณนะแต่ ที่ ลีลาวดีไม่ฟังน้อง เพราะว่าตอนนั้นคือลีลาวดีก็ยังไม่รู้แน่ชัด ก็ก็ต้อง <coughs> มองในแง่บวก ไว้ก่อนนะคะ
พี่ลีลาวดีไม่สบายหรือเปล่าน่ะ
ก็ แพ้อากาศนิดหน่อยนะนุไม่เป็นไรหรอก
งั้น
นี่พวกมึงนี่พวกมึงกลับกำขึ้นนินทากูเหรอ
เฮ้ยเปล่านะแต่เสือเอ้ย พี่เสือไม่มีอะไรค่ะ คือวีว่ากับพี่ซาร่าแล้วก็พี่ลีลาวดี
นี่
แค่คุยกันตามภาษาผู้หญิงน่ะ
นี่นะ นี่นะ นี่นะนี่นะพวกมึงนินทากู
โอ๊ย นี่พี่เสือกล้าตบหนูหรือไง
ใช่กูกล้าจับมึงที่น้าชายต้องจับ มึงไม่สมกับเป็น
งั้นหนู
หยุด
นาง
ตบพี่
เดี๋ยวนี้นะ
อีลีลาวดีเลย
นี่ไง
ถ้าถ้าถ้ามึงไม่หยุด มึงโดนแน่ มึงคิดหรือว่ากูจะโง่ที่กูไม่ไปกินข้าวกับมึงอ่ะก็เพราะว่ากูรู้ไงว่ามึงอ่ะมีเมียอยู่แล้ว มึงอ่ะโง่อวดฉลาดต่างหากล่ะไอ้เสือ
นี่มึงกล้าพูดอย่างนี้กับกูเหรอ อีลี
ทำทำไม มึงคิดว่ามึงอายุเท่ากันกับพี่สาวกูแล้วกูจะปราณีมึงหรือ
มึงคิดจะทำอะไรกับกู
นี่
คนอย่างมึงอะทำอะไรกูไม่ได้หรอกอีลี
ในเสือนายจะตบพี่สาวฉันไม่ได้นะ
มีดิ คิดดิ ทำไมจะไม่ทำได้ ถ้าอย่างนั้น วีว่าไปเรียกนายอรรถพลมาสินู่นอยู่หลังร้านนู่นไป
ค่ะ พี่อัครพลคะพี่ลีลาวดีเรียก
เออเดี๋ยวจะตามไปเดี๋ยวนี้ อีลีนี่มึงแน่ใจกูเหรอ
เฮ้อ มึงมีได้กูก็มีได้ละวะ บ่เห็นสิยากเลยซ้ำผู้บ่าวใหม่ซื่อ
มึงแน่ใจกูกูจะฆ่ามึงอีลีกูจะฆ่ามึง
ฟังนะในเสือ หยุด หยุดพี่เสือฉันบอกให้หยุดไง
ๆเอาแม่
พี่ลีลาวดีพี่เสือเขามีได้พี่ลีลาวดีก็ต้องมีได้ ต่างคนต่างมีจบนะ
อีผ้าสยา
อรรถพล จัดการเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมึงไปกูด้วยมึงจะพากูไปไหนเฮ้ยไปเว้ยไปไป จบเรื่องสักที
เฮ้ย ดีนะที่พี่ลีลาวดีไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่ว
<laughs> เฮ้ย ขอบใจนะอรรถพล
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยินดีทำเพื่อคุณ
อ้าวแล้วนี่ ตั้งแต่นายมาอยู่ที่เนี่ยกี่ปีแล้วล่ะ ก่อนที่ฉันจะเข้ามาอีกนะ
ผมอยู่ที่นี่หลายปีแล้วล่ะครับ
อ๋อ
นี่นี่พี่อัครพล ฉันจะบอกอะไรให้นะ พี่ชอบพี่ลีลาวดีไหม
แหมขยันขยอจริงๆเลยนะน้องคนนี้
ก็ถ้าชอบอ่ะก็รีบเลยวีว่าจะไม่ขวางเลยวีว่าไปนะ
แหมน้องคนนี้
เออ
อ้าว อ้าวแล้วนี่นายจะพาฉันไปไหนล่ะอ่ะ
ผมอยากให้เรานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่าครับ
โอเคได้ ไม่มีอะไรขัดข้อง มีอะไรจะคุยกับฉันเหรอว่ามาสิ
ผมรู้ว่าคุณเจ็บปวดต่อเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ เออ คือ ผมอยากให้คุณเปิดใจ มองผมเป็นคนแรกบ้างนะครับ
ไอ้เปิดใจอ่ะ ไอ้ <coughs> ขออภัยนะ ก็เปิดใจมันก็เปิดใจได้นะแต่ว่าฉันรู้สึกว่า เออกลัวฉันฉันกลัวว่านายจะรับไม่ได้อ่ะเพราะว่าฉันคุยกับคนไปทั่วนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่ใช่ว่าฉันเจ้าชู้หรอกแต่ว่ามันเสียรู้คนบ่อยอ่ะ คืออดีตมันเคยพังอะนะเราเราก็เลยไม่ได้คุเราเราก็ไม่ได้ชั่วหรอก เราที่ที่ต้องคบเยอะๆก็เพราะว่าเพื่อเผื่อเผื่อเลือกไง
ผมเข้าใจคุณนะ แต่ คุณเองก็ เรื่องในอดีตมันก็ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะครับ เริ่มต้นกันใหม่ได้ไม่สาย
เข้าใจพี่อาจก็จีบเลยสิคะ
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะทำตามที่นายขอก็แล้วกันนะ
ขอบคุณมากครับ ผมสัญญา ผมจะดูแลและรักคุณให้มากที่สุด
แต่ว่าฉัน เป็นคนสายตาพิการนะ
มันไม่เห็นจะเป็นอุปสรรค
นาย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 แน่ใจเหรอ ว่านายจะดูแลฉันได้อะแต่ไม่ใช่ว่าฉันจะดูแลตัวเองไม่ได้นะฉันก็ดูแลตัวเองได้อยู่แต่ฉันกลัวว่าจะเป็นภาระนายมากกว่า
คุณอย่าพูดแบบนั้นสิครับ แต่เพราะผมไม่ใช่เหรอที่ดูคุณมาที่ดูแลคุณเฝ้าดูคุณมาตลอด ตอนที่คุณมาใหม่ ผมอะเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆมานานแล้ว แต่ผมไม่กล้าคุยกับคุณ
อ๋อ แสดงว่าแอบจีบฉันตั้งแต่แรกเลยสินะเนี่ยใช่ไหม บอกมาเดี๋ยวนี้เลย
ผมครับ ผมยอมรับ
โอ้โห เล่นทีเผลอนะเนี่ยเธอเนี่ย
ผมขอโทษครับ แต่ผมอยากดูแลคุณให้มากกว่านี้ ถึงคุณจะมองไม่เห็น แต่ความพิการ มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรกับคุณไม่ใช่หรอครับ
แล้วอย่างนี้แล้วเรื่องนี้พ่อแม่นายรู้หรือยัง
รู้แล้วล่ะครับ แต่ ถ้าผมบอกความจริงอะไรบางอย่าง คุณจะเชื่อไหม
ได้สิ พูดมาเลย
ถ้ามาผม ก็ เคยสนิทกับ เอ่อ เป็นเพื่อนสนิทกับพ่อแม่ของคุณอยู่นะ
อ้าว แสดงว่าตั้งแต่เล็กจนโตจนกระทั่งว่าฉันได้ออกมา เอ่อใช้ชีวิตอยู่ ข้างนอกจนกระทั่งว่าได้ดีมีงานทำ ฉันไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ยระหว่างพ่อแม่นายกับพ่อแม่ฉัน
ครับ ผมไม่รู้อะไรเลย ผมว่าคุณน่ะไม่รู้อะไรเลยล่ะ ทั้งคุณและผมก็ถูกจับ
โอ้โห
ให้มา หมายมั่นกัน คุณพ่อคุณแม่บอกผมว่า
ป๊า ด
คุณพ่อคุณแม่บอกผมว่า นี่แหละ คือคู่ว่าที่คู่มั่นในอนาคต
อ่ะเฮ้ยนั่น
ผมเห็นภาพคุณตอนเด็กๆแล้ว
เนี่ยมันนั่น เอ้านี่มันนายเขียนอักษรเบรลเป็นได้เหรอ แสดงว่านายก็เคยดูแลคนตาบอดอะสิงั้นอ่ะอรรถพล
ใช่ครับ ผมเคยดูแลนักเรียนมาก่อน
ไหน ฉันก็พอจะเขียนออกเอ้ยฉันก็พอจะอ่านออกเขียนได้บ้าง ขออ่านดูหน่อยดิ อรรถพลอันนี้เมื่อเจ้าโตขึ้นแล้ว แม่ฝากจดหมายไว้ ในเสื้อ กันหนาว ที่อยู่ในตู้เซฟ เพราะแม่ไม่กล้าเอาใส่ไว้ในตู้ เปล่าๆเพราะกลัวมันจะหาย หากเจ้าได้เปิดอ่านจดหมายฉบับนี้แล้ว ขอให้รู้นะว่า แม่ กับเพื่อนสนิทกันมาก ยอมให้กันได้ทุกอย่าง เพื่อนแท้ทุกวันนี้มันหายากนะลูกนะ ไม่เหมือนเพื่อนเทียม ถ้าเพื่อนเทียมหาที่ไหนก็หาได้ แม่จึงตกลงปลงใจกันสองคนว่าทั้งสองฝ่าย ถ้าหากว่าเพื่อนแม่ยายน้ำส้ม เขามีลูกสาว แล้วแม่ได้ลูกชาย ก็จะให้สองคนนี้ แต่งงานกัน นั่นก็คือลูก กับลีลาวดี เธอสองคนก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้พบได้เจอกัน บัดนี้มันถึงเวลาแล้ว ที่ลูกทั้งสองคน จะต้อง ได้ใช้ชีวิตเป็นอิสระสักที รักลูกนะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแอบอยู่ตรงนี้แหละ มีว่าจะได้มีลูกมีว่าจะได้มีพี่เขยกับเขาสักที
อืม
ถูกใจไหมล่ะวีว่า
ถูกใจมากค่ะ แต่งเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อน อย่ารีบใจร้อน จีบเบาๆเว้าค่อยๆ เปรียบเสมือนข้าวเหนียวที่เราเอาไปจิ้มแจ่วบอง ถ้าจิ้มเข้าไปแรงๆ มันจะเค็มนะจ๊ะนะจ๊ะ ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้ารักกันจริงจะรีบไปไหน
รีบไปต้อนควายเข้าคอกค่ะ
โอ้โห ทุกวันนี้ <coughs> ก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่ ถ้านายจะมาสู่ขอฉันจริงๆอ่ะ ฉันก็ไม่ขัดข้องอะไร แต่มันอยู่ที่ว่า นายพร้อมแค่ไหนแค่นั้นแหละ ถ้าพร้อมนายก็รีบพาผู้ใหญ่มาสู่ขอเลยสิ เรารออยู่
ขอบคุณมากนะครับ
ใช่
ขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสผม ผมสัญญา ว่าผมจะรักคุณตลอดไป ผมจะส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอ ตามประเพณี แล้วผมก็จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
โอเคจ้ะ ฉันเชื่อนะว่านายทำได้ ฉันก็รักนายเหมือนกัน อรรถพล